ใช่ไหมครับพ่อน้อง allnew นะฮะวัยรุ่น FC ครับวันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะนำเสนอเลยคันนี้บอกเลยว่าสวยงามมากๆครับใครที่หากระบะแคปนะที่เป็นตู้ทึบแบบนี้เอาไว้สร้างงานสร้างอาชีพครับวันนี้ผมจัดมาให้แล้วครับคันนี้สวยงามมากๆเลยนะวันนี้เราไปอยู่กับตัว All New Dmax ครับ 1.9S นะฮะคันนี้รถปี 2022 นะฮะวันนี้จัดมาให้สวยๆงามๆเลยนะครับผมมาเรามาดูของกันดีกว่าคันนี้มันสวยอย่างไรบ้าง เป็นไง คันนี้ครับบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะฮะ สีบรอนซ์เงินเลยเดิมๆครับตัวนี้ล้อมงล้อแม็กจัดให้แล้วนะฮะ ที่สำคัญนะคันนี้จัดทรงโหลดเตี้ยให้ด้วยเพื่อความหล่อเข้าไปอีกนะครับ ที่สำคัญนี่ตู้ทึบครับสูง2เมตร10นะ ติดตั้งให้เรียบร้อย จดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับ และที่สำคัญคันนี้ข้างในบอกเลยว่าสวยงามมากๆ เดิมๆเลยครับตัวนี้นี่ภายในดำครับเบาะผ้าเดิมโรงงานเครื่องเสียงเดิมครับเกียร์แมนนวล6สปีดและเลขไมล์แค่ 24,000 กิโลนี่กระจกไฟฟ้าด้วยเป็นไง ออปชั่นดีของดีรถสวยนะฮะที่สำคัญครับตัวนี้นะมาพร้อมกับราคาเพียง 449,000 บาทครับผมใครสนใจรีบโทรมานะ 063-775-8025 นะครับผมสวัสดีครับ